หลังจะมีการพบนักท่องเที่ยวชาวไนจีเรียที่จังหวัดภูเก็ตติดเชื้อโรคฝีดาษลิงนะครับนะเป็นรายแรกของไทยหรือว่าฝีดาษวานอนนี่แหละ
ค่ะ
ก็ทำให้เกิดความวิตกกังวลถึงผลกระทบต่อการท่องเที่ยวแต่ล่าสุดจากการตรวจสอบนะครับผู้สัมผัสเสี่ยงจากนักท่องเที่ยวรายดังกล่าวยังไม่พบว่าติดเชื้อเพิ่มเติมนะแต่โรคฝีดาษวานอนนี้นะครับมีความน่ากลัวแค่ไหนต้องป้องกันกับพันธุ์พืชหากเชื้อติดแล้วเนี่ยต้องทำกับพันธุ์พืช
อืม
เราไปแก้ประเด็นเรื่องนี้กับนายแพทย์กูทักกูกิตกูลครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ
ครับคุณหมอครับอยากให้ทำความรู้จักเรื่องของฝีดาษวานอนนิดนึงนะครับว่าเป็นเชื้อโรคโรคติดต่อชนิดไหนและจริงๆแล้วเนี่ยเป็นโรคอุบัติไหมหรือไม่ครับน่าคลาดพันธุ์พืชมั้งครับ
ครับเชื้อไอ้ฝีดาษลิงเนี่ยมันก็เป็นเชื้อที่ติดจากเชื้อไวรัสอย่างหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้ามาเป็นอุบัติเป็นโรคอุบัติไม่ไม่ถ้า ถ้าเกิดนอกพื้นที่ของประเทศแอฟริกาเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นโรคอุบัติใหม่
อืม
แต่ถ้าในแอฟริกาเองนี่เขาถือว่าเป็นโรคที่เขาพบอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วก็ไม่ได้เป็นอุบัติใหม่สำหรับในไทยเองก็ถือว่าเป็นโรคอุบัติใหม่ครับที่ว่าได้เกิดขึ้น พอไปเจอเคสแรกของเมืองไทยเป็นครับ
อืม ค่ะ
อืมเป็นไวรัสนะครับอยู่ในสายตากูลไหนกับไวรัสพวกนี้
เออเป็นเขาเรียกเป็นเป็นพ็อกซ์ไวรัส ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ตระกูลพ็อกซ์ไวรัสคนละเชื้อกับไอ อีสุกอีไส้นะแต่ว่ามันก็
อืม
อืม
เป็นเชื้อไวรัสเหมือนกัน
ค่ะ
ถึงขั้นเสียชีวิตไหมครับความรุนแรงมันเนี่ย
เออมันเป็นโรคที่ให้เองภายในช่องตั้งสี่อาทิตย์แต่ว่าจะมีอาการรุนแรงในคนที่มีโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง
อืม
นะเป็น เอช ไอ วี หรือว่าเป็นคนท้อง หรือว่าเป็นเด็ก แต่ส่วนมากผมก็จะมีภูมิคุ้มกัน ต่ำนะครับตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยมีเพิ่งมีรายงานคนเสียชีวิตสามคนเองที่สเปนกับที่
ค่ะ ค่ะ
ที่บราซิลที่สเปนกับที่บราซิล
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ตอนนี้ค่ะอยากจะให้คุณหมอช่วยยืนยันสถานการณ์ล่าสุดค่ะว่านอกจากชาวไนจีเรียรายแรกแล้วตอนนี้ที่ไทยเรามีผู้ติดเชื้อเพิ่มหรือไม่แล้วก็จากการตรวจสอบกลุ่มเสี่ยงตอนนี้พ้นเป็นพันธุ์พืชมั้งคะ
ครับเอ่อตอนนี้ของเมืองไทยที่มีการรายงานจริงๆตอนนี้คือมีสองเคสครับก็คือที่รายแรกก็ที่เป็นข่าวกันอยู่ก็คือชาวไนจีเรียอายุยี่สิบเจ็ดปี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับที่เจอไปแล้วก็ในในกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูง ของชาวไนจีเรียเนี่ยนะครับทั้งหมดสิบเก้าคนก็ทีมงานสาธารณสุขทีมสอบสวนเนี่ยถึงเราก็มีครอบคลุมทุก จังหวัดทุกอำเภอของในประเทศไทยอยู่แล้วเขาก็ได้ลงไปตรวจสอบ ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงในในส่วนไนจีเรียนะทั้งหมดทั้งหมดสิบเก้าคน
ค่ะ
นะในสิบเก้าคนนี้เราเจาะเลือด
อืม
เราก็สวอปเชื้อตามแผลตามในคอเนี่ยเราก็ไม่พบเชื้อเออยังไม่มีใครพบเชื้อและยังไม่มีใครมีอาการคลายพื้นขึ้น
อืม
ซึ่งในสิบเก้าคนกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยเราจะติดตามอีกยี่สิบเอ็ดวัน เนื่องจากเนื่องจากว่าระยะฟักตัวเขายาวอ่ะ
อืม
ที่
ค่ะ
อืม
ดาดลิงในยี่สิบเอ็ดวันเราก็ตาม ให้สังเกตอาการแล้วก็ เมื่อครบยี่สิบเอ็ดวันแล้วเนี่ยเราจะทำการเจาะเลือดเพาะเชื้อสวอป คอหรือสวอปถ้ายังมีถ้ามีแพ้เราก็จะเพาะเชื้อดูอีกติดตามอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ในในส่วนของภูเก็ตนะยังไม่มีใครมีอาการ
อืม ครับ
ค่ะ
ในส่วนรายที่สองรายที่สองของประเทศเนี่ยก็คือเกิดที่กรุงเทพ
อืม
นะเป็นชายไทย สี่สิบเจ็ดปีแต่เขาก็มีพฤติกรรมเสี่ยงอะเนาะ
ค่ะ
อืมครับ
กลุ่มอ่ามีพฤติกรรมเสี่ยง นะก็ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลอาการก็ไม่มาครับแต่ว่ามีพื้นขึ้นมานิดหนึ่ง แล้วก็กลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยประมาณ
อืม
สิบถึงสิบเอ็ด คนก็เป็นกลุ่มในครอบครัว นะครับเป็นคนในครอบครัวแล้วก็เขาก็
ค่ะ
รอบแรกนี่พอเจอสัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยเขาก็ทำการเจาะเลือดเพาะเชื้อเช่นกันก็ยังไม่พบเชื้อแล้วก็เฝ้าดูอาการจนครบยี่สิบเอ็ดวันครับ
ค่ะ
อืมครับการติดต่อนี่ครับติดต่อยากไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยและติดต่อทางไหนมั่งครับ
อืมพี่ด้านลิงติดต่อนายไม่ง่ายไม่ง่ายคือติดต่อยากอะเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันไม่เหมือนโควิดอะครับเพราะการติดต่อเนี่ยมันเข้าใจคำว่าสัมผัสโดยตรงกับผู้ผู้ติดเชื้อ
อืม
โดยตรงนี่สัมผัสโดยตรงนี่คือถ้าเป็น ใช่ อธิอธิบายแบบ อะไรเนื้อแนบเนื้อไปเนี่ยอ่า
อืม
อ๋อ
ครับ
หรือว่าไปเนื้อแนบเนื้อหรือว่าไปสัมผัสสารขัดหลังเช่นน้ำน่อง
อืม
น้ำเรื่องที่แพ้
อืม
อ่าหรือว่าไอจามไส้นากันแบบระยะใกล้ชิด
อืม
อ่าแบบนี้เนี่ยจะมีโอกาสสูง
ครับ
เพราะการการป้องกันเนาะการป้องกันเนี่ยก็คือ อ่า universal prevention ในนี้คำนี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมใส่หน้ากากหรือ ล้างมือบ่อยๆระยะห่างเนี่ยเออใช้ได้เลยนอกจากป้องกันโควิดแล้วยังป้องกัน ฝีดาษลิงได้ด้วย
อืม
ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าผู้ที่ได้รับเชื้อฝีดาษลิงไปแล้วเนี่ยค่ะพอรับเชื้อไปแล้วที่มีอาการพันพรือค่ะแล้วก็อันตรายขนาดไหนกันบ้างคะ
อาการที่เห็นชัดก็คือมีผื่นขึ้น
อืม
ค่ะ
มีผื่นขึ้นอาจจะขึ้นเฉพาะทีหรือขึ้นทางตัวแล้วแต่กรณีของคนไข้แต่ว่าอาการรวมเช่นมีไข้มีต่อมน้ำเหลืองโต
ครับ
ตรงนี้
อืม
เราก็จะสงสัยเรื่องว่าข่าวค่ายว่าอาจจะเป็นฝีดาษลิงได้
ค่ะ
อืม
ส่วนมากพวกนี้ให้เองครับได้ยังดีใจให้เองประมาณในซ่องถึงสี่อาทิตย์เนี่ยให้เองแล้วก็อาการไม่รุนแรง
ครับ อ่าไม่ถึงเสียชีวิตนะครับ
นะครับแล้วก็ แล้วแล้วคนที่ที่มีอาการเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นเรา ขึ้น
ครับ
เนาะจะมีพื้นขึ้นเราก็จะสังเกตเห็นเราก็เว้นระยะห่างได้ครับ
ครับคุณหมอครับผม ปัจจุบันเนี่ยพอเกิดขึ้นเนี่ยกลัวนักท่องเที่ยวจะไม่กล้าเดินทางไปเที่ยวจริงๆมันมีวิธีป้องกันมันหรือบ้างครับ
เพราะ เรื่องนักท่องเที่ยวที่เข้าตอนนี้มาตรการเฝ้าระวังของจังหวัดเองของจังหวัดภูเก็ตเองนี่ก็สร้างความมั่นใจได้ครับว่ามีความปลอดภัยในการที่จะเข้าไปท่องเที่ยวนะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าในการเฝ้าระวังเนี่ยนอกเราจะเฝ้าระวังอันที่หนึ่งนี่คือที่ ช่องทางเข้า ประเทศอ่ะเพราะตรงนี้
อืม
ส่วนมากประเทศกลุ่มเสี่ยงตอนนี้ที่เป็นมาก็คือทางยุโรปกับทางอเมริกา นะครับเพราะฉะนั้นทางช่องทางเข้าประเทศเนี่ยก็จะมีการดักจับตรวจจับผู้ที่มี คายแล้วมีพื้นขึ้นสังเกตว่ามีพื้นขึ้นเนี่ยนะครับ
อืม
นะก็มีที่ซ่องจุดก็คือที่ด้านควบคุมโรคระหว่างประเทศ
ครับ
ด้านหนึ่งละอีกด้านก็คือที่ตมด้านตมเขาก็ช่วยสังเกตการถ้าใครมีอาการมีพื้นขึ้นเนี่ยเขาก็เรียกว่าเข้าค่ายสงสัยเนี่ยก็จะถูก จับมาถูกเชิญตัวมาฟังสังเกตอาการแล้วก็ สวอปเจาะห้าเชื้อ
ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ช่องทางที่ต้องที่เฝ้าระวังในจังหวัดเนี่ยก็คือเอ่อ เนื่องจาก เราจะพบว่าไอ้ฝีดาษลิงเนี่ยมันจะพบในคนที่มี พฤติกรรมเสี่ยงเช่น ที่เป็นข้าวเช่นหลักหลวมเพศหรือ ส่วนมากจะพบในกลุ่มหลักหลวมเพศอย่างที่เราทราบกันเนี่ยอย่างอย่างเช่นเคสซ่องนี่ก็เช่นกันเพราะฉะนั้น
อืม
คนไข้ที่เดิน walk in เข้าไปในโรงพยาบาลมีไข้มีผื่นขึ้นต่อมน้ำเหลืองโตเนี่ยนะถ้าหมอสงสัยแล้วเนี่ยหมอก็จะ ทำการเจาะเลือดสวอปแล้วก็ รับตัวไว้ดูอาการที่โรงพยาบาลหนึ่งถึงหนึ่งถึงสองวันครับว่าพ้น
อืม
สวอปเนี่ยจะออก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่โรงพยาบาลเราก็มีการดักจับ นะครับแล้วในคลินิกเอกชนเอง
อืม
ก็ให้ความร่วมมือในการดักจับผู้ป่วยที่มีไข้มีผื่นขึ้นหรือว่าเข้าค่ายสงสัยโดยเฉพาะในในคลินิกของหมอโรคผิวหนังคลินิกของโรคเพศสัมพันธ์เนี่ยก็ต้องให้ให้ความสำคัญ
ค่ะ
ในการช่วยดักจับต้องช่องทางนี้ครับ
ค่ะ แล้วแต่เดียวคุณหมอบอกแล้วว่าโรคฝีดาษลิงเนี่ยค่ะไม่รุนแรงสามารถหายเองได้
ครับ
แต่ว่าในกรณีที่ใครเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงหรือว่าไปในพื้นที่เสี่ยงค่ะ ต้องสังเกตอาการว่าถ้ามีอาการพันพรื้มั่งแล้วควรจะไปพบแพทย์ค่ะ
อาการสิ่งสำคัญคือมีผื่นขึ้นรวมกับมีไข้เมื่อยตัวต้องนำเรื่องโตนะครับแต่การที่ชัดๆก็คือถ้ามีผื่นขึ้นหรือสงสัยนี่ก็ให้มาพบแพทย์ได้ครับ
อืม
อืมนะครับตอนนี้มีวัคซีนหรือมียารักษาโรคครับคุณหมอปัจจุบันมีอยู่หรือไม่ครับปันพืชครับ
มี ครับเรื่องการรักษายาหลักเอาเรื่องยารักษาก่อนเนี่ยมันยังไม่มียารักษาโดยตรงโดยเฉพาะ
ครับ
ฝีดาษลิงก็เป็นการรักษาตามอาการ ครับเพราะฉะนั้นการรักษานี่ก็คือรักษาตามอาการแล้วก็หลับไป หลับไปรักษาตัวในโรงพยาบาลอยู่ในห้องแยกมีห้องน้ำในเนี่ยก็คือป้องกันว่าไปสัมผัสกับคนอื่นเท่านั้นเองแต่ติดไม่ง่ายใช่ใช้คำว่าติดไม่ง่ายเพราะว่า ต้องสัมผัสกับน้ำเรื่องน้ำน่องแล้วก็ไอ้มือเราเนี่ย อาจจะต้องมีแผลเปิดมีแผลเปิดแผลอะไรเนี่ยมันจะทำให้ติดง่าย
อืม ครับแต่ประเทศไทยเรามีหญ้านะครับคุณหมอนะครับมีสต๊อกอยู่นะ
เออย่าย่ามันก็ย่างที่แจ้งว่ายังไม่มี
โดยกล้องไม่มีครับ อืมครับคุณหมอครับ ไปด้านการบริหารจัดการโรงพยาบาลครับมีการคัดแยกผันพืชบ้างครับว่ามีการระบาดเรามีการวางแผนพืชบ้างครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ครับคุณหมอครับได้ยินครับ
ค่ะคุณหมอได้ยินไหมคะ
ด้านบริหารจัดการกันบ้างคุณหมอครับเรามีการคัดแยกผู้ป่วยมีการป้องกันการระบาดผันพืชบ้างครับมีแผนผันพืชบ้างครับ
ครับ เอาตอนนี้เรื่องการขัดแย้งผู้ป่วยยั่งที่ยั่งที่แจ้งครับว่าเรามีการเฝ้าระวังก็คือหนึ่งช่องทางเข้าระวังประเทศซ่องในตามคลินิก
อืม
อ่าของโรงพยาบาลหรือคลินิกโรคผิวหนังคลินิกโรคทำเพศสัมพันธ์ถ้าเจอผู้ป่วยเข้าค่ายก็คือหลับตัวไว้รักษา
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่หลับตัวหนึ่งถ้าเป็นจริงรักษาในโรงพยาบาลกักตัวจนแผลแห้งสะเก็ดแห้งอันที่สองคือ
ค่ะ
อ่าข้าวค่ายเนี่ยก็คือ หลับตัวไว้ในโรงพยาบาลหนึ่งวันหรือสองวันจนกว่าพ้นพ้นเล็บจะออก ถึงใช้เวลาวันหนึ่ง
อืม
ไม่เกินสองวัน
ค่ะ
พ้นก็ก็จะได้พ้นเล็บออกครับ
ครับ อืม
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวสุดท้ายค่ะคุณหมอคะอยากใจคุณหมอได้เน้นย้ำความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนค่ะถึงมาตรการในการควบคุมโรคแล้วก็ เวลาไปเที่ยวภูเก็ตปลอดภัยแน่นอนค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องมาตรการป้องกันเนี่ยก็ให้ความมั่นใจว่า ทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยมีมาตรการป้องกันฝีดาษวานอนฝีดาษลิงเนี่ยนะก็ย่างแจ้งนะครับ
ครับ
ตามคลินิกตามคลินิกและตามโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีการเฝ้าระวังดักจับผู้ป่วยที่เข้าค่ายเช่นมีมีค่ายรวมกับ มีพื้นขึ้นหรือว่ามีค่ายรวมกับเดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง โซนพื้นที่เสี่ยงหรือมีพฤติกรรมเสี่ยงเนี่ยทางโรงพยาบาลก็จะหลับตัวไป เฝ้าสังเกตอาการรอพ้นเล็บออกถ้ามาปกติก็สามารถกลับบ้านได้
อืม
ตรงนี้ก็ให้ความมั่นใจว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยให้การรักษาดูแลพี่น้องประชาชนอยู่แล้วครับ
อืมนะครับ
ในส่วน ในส่วนยาเนี่ยเรื่องการรักษาเราก็รักษาตามอาการยังไม่มียารักษาตาม ไม่มียารักษาโดยเฉพาะโดยตรงนะครับแต่รักษาตามอาการต่ออาการพวกนี้ส่วนมากเนี่ยก็จะให้เองภายในสองถึงสี่อาทิตย์ครับ
อืม ครับสุดท้ายคุณหมอครับขอสักนิดหนึ่งเรื่องของโควิด สิบเก้า สถานการณ์ในจังหวัดภูเก็ตเป็นปลื้มมั้งครับ
ตอนนี้ในในพื้นที่เองเนี่ยเมื่อวานก็มีผู้ป่วย พี ซี อาร์ ประมาณ สิบคนสิบคน พี ซี อาร์ หมายความคือจำเป็นที่ต้องนอนโรงพยาบาล
ครับ
ค่ะ
นะครับ เอ ที เค นี้ช่วงนี้ก็ อาร์ ที ที ผ่านมานี่ก็อยู่ประมาณเกือบสองร้อยคนถึงส่วนมากก็ไม่มีอาการอะไร
อืม
แล้วก็ สถานการณ์โควิดเองก็คงที่อยู่มาตลอดประมาณเดือนหนึ่งแหละอยู่ประมาณนี้ร้อยห้า
อืม
เอ ที เค ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย อ่า พี ซี อาร์ ที่ต้องนอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณสิบที่มี ผู้ป่วยติดเชื้อ ปอดอักเสบนะครับอยู่ประมาณสิบห้าคน
ครับ
แล้วก็มาตรการเตียงทางสาธารณสุขเตียงรองรับก็ใช้เตียงอยู่ประมาณ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ยังสามารถรองรับผู้ป่วยได้ถึงตอนนี้เศรษฐกิจของภูเก็ตก็ดำเนินไปได้ด้วยดีครับก็มีนักท่องเที่ยวและเศรษฐกิจก็
ค่ะ
ดีขึ้นครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอนะครับที่ให้เกียรติทางรายการมาให้ข้อมูลดีๆแก่พี่น้องประชาชนครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ